รีวิวที่พักบนเกาะกูดในราคาคืนละไม่ถึง สอง ใบเทา แต่ได้วิวแบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ วิวสวยจึ้งแต่จะดีจริงไหมมาดู ที่นี่คือ The Survival by เสือดำที่พักแนวแคมปิ้งที่ยังไม่เคยเห็นเลยในเกาะกูด จะบอกว่าข้อดีของการนอนที่พักแบบนี้ก็คือ ตื่นเช้าเปิดเต็นท์มาเราจะเจอวิวทะเลแบบนี้เลยฟินมากเลยมานอนที่นี่ สาม วัน สอง คืนจะบอกว่าไม่ได้ออกไปไหนเลย มาเที่ยวทริปนี้คืออยากได้ feel แบบชิลๆพักผ่อนอยู่แค่ในรีสอร์ทพอ แล้วที่นี่เขาก็มีบาร์และร้านอาหารในรีสอร์ทเลยไม่ต้องออกไปไหนฝากท้องไว้กับที่นี่ทุกมื้อ และไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือแสงเย็นสวยมาก ด้วยความที่ที่พักเขาจะอยู่ด้านฝั่งพระอาทิตย์ตก คือแบบฉันจะร้องกรี๊ดกับแสงเย็น ถ่ายรูปสวยตั้งแต่ทะเลยันหน้าบาร์เลย หรือถ้าเป็นสาย activity หน่อย เขาก็มีพายคายักฟรีด้วย จริงๆ ปกติเขาจะมี outdoor cinema ด้วย แต่ตอนเตยไปก็คือฝนตกบ่อยเขาก็เลยไม่ได้ฉาย อ๋อลืมบอกที่เนี่ยเขาจะเป็นห้องน้ำแบบแยกจากห้องนอนนะ แต่เธอแบบห้องน้ำเขาคือสวยมาก แยกโซนชายหญิงอย่างชัดเจน แล้วห้องน้ำก็คือ feel แบบอาบน้ำกลางป่าแบบเลิศเวอร์ มานอนที่นี่ สาม วันก็คือผ่านไปเร็วมากวิวแบบ the best สุด ยิ่งตอนกลางคืนทะเลกับแคมปิ้งคือที่สุด ใครหาที่พักราคาดีๆวิวจึ้งๆที่เกาะกูดอยู่ต้องมาที่นี่เลย ตอนนี้เขามีโปรลดค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อจองพร้อมตั๋วเรือไปกลับเกาะกูด เหลือแค่คืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้น ราคานี้คือคุ้มมากรีบจองด่วน ส่วนใครอยากรู้ว่าทางทริปนี้เตยใช้งบเท่าไหร่ สามารถย้อนไปดูคลิปงบเที่ยวเกาะกูดสามวันสองคืนได้ เดี๋ยวเตยแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ